สวัสดีครับกับผมนายณัฐพล เงากล้า เป็นนักศึกษาจากวิทยาลัยพาณิชยการเชียงใหม่ ระดับชั้นปวชหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับกับผมมีผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพมานำเสนอนะครับ ในสภาวะอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ ถ้าได้น้ำหวานเย็นๆสักแก้วก็คงจะดีนะครับ หรือน้ำสมุนไพร หรือน้ำผลไม้ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ใช่ไหมครับ นอกจากจะได้ความสดชื่นแล้วยังดีต่อสุขภาพอีกด้วยนะครับ และถ้าคุณนึกถึงน้ำผลไม้อยู่แล้วก็ผมมีผลิตภัณฑ์มานำเสนอครับ ผลิตภัณฑ์น้ำทับทิมทิปโก้นะครับ ในน้ำทับทิมนะครับจะอุดมไปด้วยวิตามิน เอ วิตามิน ซี และวิตามิน อี และธาตุเหล็ก กรดโฟลิก แคลเซียม และแมกนีเซียมนะครับ ซึ่งเป็นธาตุอาหารสำคัญ ที่ร่างกายเราต้องการนะครับ สำหรับในคุณผู้หญิงนะครับ น้ำทับทิมเนี่ยมีประโยชน์เป็นอย่างมากเลยนะครับ ช่วยในการบำรุงผิวพรรณ ให้สวยใสจากภายในสู่ภายนอก และก็ในคุณผู้ชายนะครับ จะช่วยในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศ และนอกจากนี้น้ำทับทิมยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ชนิดที่มีประสิทธิภาพสูงอีกด้วย ช่วยในการเหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจขาดเลือด โรคทางสมอง และยังช่วยไปบำรุงตับ ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมากนะครับ และก็ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดอุดตันอีกด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมมีหนึ่งขนาด มานำเสนอ ก็คือ ขนาดหนึ่งลิตรนี้นะครับ ราคาอยู่ที่หกสิบห้าบาท นะครับ สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปหรือ ร้านค้าปกติทั่วไปนะครับ พูดแล้วเราชิมดูเลยแล้วกันนะครับ อืมสดชื่นจริงๆนะครับผม ขอให้ทุกคนอยากผมอยากให้ทุกคนได้มาลองนะครับ มันสดชื่นจริงๆนะครับ ดีต่อสุขภาพอีกด้วยนะครับโอเคขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ